ลงเครื่องแล้วครับ มาถึงฮาเดดะแล้ว อากาศกำลังสบายๆครับ ยืนรอรถเมล์เพื่อที่จะไปอิเคบุคุโระ เราได้รอบรถ 14.25 นะครับ
บัสลิมูซีน
ใช่2 คน 2,800 เยน
นั่งบนบัสแล้วนะคะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปเจอกันที่อิเคบุคุโระ
มาถึงแล้วนะครับอิเคบุคุโระ station เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โรงแรมเพื่อเช็คอินก่อนเลยเพราะเราจะได้โหลดกระเป๋าเราหน่อย
ของหนักมาก
<laughs> ไปเดี๋ยวป้าถือให้ครับ
โอเค มาถึงแล้ว AGN อิเคบุคุโระนะคะ
ก็เตอร์อินโอเค
มาถึงแล้ว เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเรา
ลุ้นกันครับว่าห้องเราจะเป็นแบบไหน มาถึงแล้ว โอ้ย
ยาชัยมาเซ
ให้ เอากระเป๋าลงก่อน เอ้ย
เหมือนตัวเบาลง 20 โล ฮาแด ฮาแด ฮาแด
จะเป็น
Good morning Tokyo
เช้าวันแรกของโตเกียว
ที่โตเกียวนะคะ เรามาพักกันในย่านอิเคบุคุโระ ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปตลาด
เราลง16ตอนนี้เราอยู่นี่ แต่เราต้องย้อนไปไง มาที่ M16 ใช่ไหม เราอยู่ M25
ไปลงกินซ่า210 ใช่ไหม มาถึงจนได้นะคะ กินซ่า ก็รถไฟไม่หลงเท่าไหร่ งงนิดหน่อย หลงตอนเดินขึ้นเนี่ยแหละ หาไม่เจอ ถึงแล้ว ทีนี้เราจะเดินกันต่อ ไปตลาดสึกิจินะคะ มาถึงแล้วตลาดปลาสึกิจิ เดินมาประมาณ10 กว่านาที ไป เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
คึกคักมากครับ คนเป็นไม่ใช่เป็นร้อยนะครับ คนเป็นล้าน
ทุกคน ว้าว ได้มาแล้วนะคะ ถั่ว ชิมแล้ว สาหร่ายมิโซะซุปอร่อย แต่ว่ามันไม่ได้อร่อยเพราะสาหร่ายนะ อร่อยเพราะมิโซะซุปข้างในตลาด ฝั่งนี้ซอยนี้เป็นของแห้งนะคะ ของสดจะอยู่ข้างนอก
ของสดที่เขาต่อคิวกินกันเยอะๆนี่ก็มีร้านนะเห็นไหมล่ะ ก็คนไม่เยอะ ย่างสด เป็นอะไรที่คึกคักมาก
เอา this one and this one อันนี้อานาโกะนะจ๊ะ อันนี้ปลาดิบจ้ะ
ใช่ครับ
ขอกินก่อนนะคะ
ใช่ครับ นะครับร้อนๆไข่หวานกับปลาไหล
โอ้ควันกรุ่นเลย
มันกรุ่นเลยนะครับ เริ่มจากไข่ละมุนก่อนเลยนะครับ
ไข่หวานทอดกันสดๆแหละกำลังกลิ้งเลย โอ้เกือบไม่ได้กิน
อืม
อร่อยไหม
หวานนะครับ
หวาน อร่อยไหมไม่รู้แต่หวาน
มีมั่ง
โอ้โอ้ อืม อ๋อ ก็มันหวานเค็มๆเนาะ อืม อร่อย
โอเค
เก็บไปทิ้ง ไดฟุกุของแท้จากญี่ปุ่นจ้าตลาดสึกิจิ อันนี้เป็น recommend นะ เขาบอกว่า number one popular เลยนะ เป็นคัสตาร์ด อันนี้เป็น original ถั่วแดง ชิมกัน
เขาบอกว่าต้องกินคำเดียว
เข้าไปอย่างเงี้ยเลย
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้ อ่า
ชิมซอส
อ่า อืม
เหมือนกันไหม ฉ่ำนะ
เปรี้ยวนะ
แต่ว่ามันตัด
แต่ว่าก็รสแบบรสจัดดิ
มีกัดตรงนั้น กัดตรงใบพลู
<laughs>
สังเกตขอบปากมีเอนะขาวเลย
เนื้อแป้งนุ่มหนึบ ขอชิมอันนี้คำหนึ่งนะ
เอาเลยครับ
นี่ป้าเอ็มเลือกมา นี่เทคนิค นี่ต้องกดอย่างนี้ดีกว่า หวาน อันนี้จะหวานกว่า อ่ะ หมดคำไหม หมดไหม หมดจริงๆ My God โอ้ my God คนปากใหญ่ หวานฉ่ำชื่นใจชอบแน่ เปรี้ยวๆหวานๆ
ฟังหนุ่ม มาญี่ปุ่นต้องได้กินเนื้อ ได้เนื้อมาแล้วนะครับ นี่ มีเกลือแล้วก็วาซาบิ นะครับ ร้านนี้ เกลือนิดนึง ดูเนื้อข้างใน
มีความ มันและมีความนุ่ม
วาซาบินะ
The last อ่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็นุ่มละมุนครับ แต่ว่าด้วยสไตล์เนื้อเขาก็จะมีไขมันแทรก ตัวนี้จะไขมันแทรกเยอะหน่อย ไป
ไปกินกันต่อ <laughs> อันนี้ต่อคิวหมึกกรีด ต้องมาลอง ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นต้นตำรับ แต่เจอที่นี่ต้องมาลอง
เอาแล้ว
ได้กุ้งมานะคะ แผ่นใหญ่บังแดดได้ ร้อนมาก ร้อนอุ่นออกจากเตา
อันนี้ซื้อมากินหรือซื้อมาบังแดด
<laughs> ซื้อมาบังแดดก่อน ปลาหมึก จะรอนานนะคะ ก็เลยเลือกเป็นกุ้งแทน เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ อารมณ์ข้าวเกรียบว่าว แต่เหนียวกว่า แล้วก็ มีรสอูมามิเลย อูมามิมาก ข้าวเกรียบกุ้ง อูมามิ หวานหวานเค็มๆ อร่อยอ่ะ อร่อยเนาะ ปลาปู เป็นปูหิมะ snow crab อะค่ะ ปลาหมึกย่าง
กลิ่นเหมือนปลาหมึกบ้านเราไหม
กินแล้วคิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> แต่น้ำปลาหมึกเขาเนื้อปลาหมึกเขา อร่อยอ่ะ lobster ที่ป้าเอ็มอยากกิน อ๋อ ออกมาแล้ว โอเค เขาจะปรุงเกลือมานิดหน่อยนะ เหมือน นี่ใส่น้ำมะนาว ร้อน โอเค
จริงๆก็อาจไม่ได้สดมาก
เนื้อจะไม่ได้เด้งมากอะไรเงี้ย
ขาดซีฟู้ด
<laughs> คิดถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเองบอก โอเค เดี๋ยวเราไปลุยที่อื่นกันต่อจ้ะ ถึงแล้ว อุเอโนะพาร์ค มาดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ สีเหลืองกำลังเปลี่ยนเลย กำลังสวยเลยตอนนี้ อันนี้ก็อุเอโนะซูนะคะ แต่ว่าเราคงไม่เข้าไป มีน้องเพนกวินด้วยนะ
มีไดโนเสาร์ไหมครับ
ฮะ
มีไดโนเสาร์ไหม
ถ้าป้าเอ็มเข้าไปอาจจะมี โกะนะ นี่คือตักโดรามา
อืม
เราอยู่ที่อุเอโนะพาร์คนะคะ แต่ว่า อยู่ที่นี่ก็เห็นนะโตเกียวสกายทรีเห็นไหม อยู่ด้านหลังนี่โน่นเดี๋ยวโน่นเห็นไหมเห็นเสาเห็นไหมนี่เสานี้ <laughs> เราไม่ได้ไปโตเกียวสกายทรีนะคะ เราก็จะเดินเล่นอยู่ในสวนอุเอโนะนี่ก่อน ไปเดินเข้าข้างในกันค่ะ นี่ก็บรรยากาศสวนอุเอโนะ แดดดีอากาศดี อากาศกำลังเย็นๆนะคะ ไม่หนาว เป็น วัดโบราณ
ท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปมุมสวยครับ นี่สะพาน เราต้องไปด้านหน้าก่อนไหมครับ
ด้านหลังนะคะโคมแดงยักษ์ ใช่ มีโคมแดงยักษ์นะคะ ที่ใครๆมาโตเกียวก็ต้องมาแวะถ่ายรูป ก็อย่างที่เห็นค่ะ ประชากรเยอะมาก ต่างชาติค่อนข้างเยอะ แต่ยังไม่เจอคนไทยเลยนะ ได้ยินแต่บอกว่าเกาหลีหรือไม่ก็จีน ไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
เข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ปลอดภัย เรากำลังจะเข้าไปด้านในใช่ไหม
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ไปซื้อเครื่องรางมานะคะ ขอพรให้โชคดี กลับไปให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ <laughs> เรามาขอพรกันไกลถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ ไปเข้าไปข้างในกัน คนเยอะมาก ขอพรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินออกจากวัดกัน พระอาทิตย์ก็ใกล้จะอัสดงเต็มที ยังเหลืออีกหลายจุดหมายเหลือเกินที่ยังไม่ได้ไป
หาของกินก่อนดีกว่า หาอะไรกินก่อน ไม่ได้กินเลย วันนี้เรามาถึงย่านชิบูย่าแล้วนะครับ เพิ่งจะลง รถไฟ
ไปเดี๋ยวเราจะไป หาน้องฮาจิโกะกันนะคะ ไม่ใช่น้องสิ เขาเป็นรุ่นทวดแล้วนี่นะหาคุณทวดฮาจิโกะกันนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินไป4 นาที ฮาจิโกะ เจ้าหมาผู้ซื่อสัตย์ เสร็จแล้ว นี่ คุณทวดฮาจิโกะนะคะ เมื่อกี้ถ่ายรูปภาพนิ่งไปเรียบร้อยแล้ว มี น้องๆใจดีชาวญี่ปุ่นถ่ายให้ ก็เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ไป จากย่านชิบูย่านี่เราก็เดินต่อไปเส้นถนนช้อปปิ้ง ไปถึงชินจูกุ พอไปถึงชินจูกุแล้วก็ ถ้า ศาลเจ้าเมจิยังไม่ปิด เราก็จะเดินไปศาลเจ้าเมจิอีกประมาณ10 นาที โอเค ไป Pop Mart in Japan เอ้ย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์อนิเมะเนาะ แบบออกอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นสไตล์ของที่ ไม่เข้าดีกว่า เราจะได้ไม่เสียเวลา ไปต่อ มาถึงชินจูกุแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้นั่งรถไฟมาจากสถานีฮาราจูกุ แล้วก็มาต่อที่ชินจูกุ
そう、HIV とか性感染症って絶対ないとは言い切れないみたい。だから思い切って検査に来ました。
น้องแมวจะออกมาเป็นช่วงๆค่ะ เขาว่าจะมีเวลาแบบว่าเดินออกมาเป็น4 มิติด้วย
มันก็มี
เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศรอบๆชินจูกุนะ คนเป็นล้านเลย ของก็เยอะ คนก็เยอะ ดองกี้ ใหญ่โตมโหฬารมาก ซุปเปอร์ดองกี้ ตอนนี้มาแวะพักกันที่ร้านราเมงนะคะ ในย่านชินจูกุ ก็เป็นร้าน น่านั่งอยู่ค่ะ นั่งสบายอยู่ มันอุ่น บรรยากาศดี เดี๋ยวรออาหารกันนะคะ เมื่อกี้กดสั่งไปแล้วเรียบร้อย นี่เขามีแท็บเล็ตให้สั่งนะ เหมือน MK บ้านเราอ่ะ อันนี้เขามีน้ำซุปให้ชิม เป็น ต้นตำรับของเขา เขาบอกว่าเป็นซุปเฉพาะของทางร้าน สามารถให้ชิมได้ ผิดถูกประการใดไม่ทราบนะคะ เพราะว่าแปลจาก ภาษาญี่ปุ่นอยู่นี้ ท็อปปิ้งมาก่อนนะคะ นี่ป้าเอ็มสั่งท็อปปิ้งไป มาแล้วมิโซะราเมงของคุณคนนี้ มาแล้วจ้ะ ของนี่เองจำชื่อเมนูไม่ได้แล้ว แต่ว่า อภิมหาอลังการงานสร้างอีกแล้ว สุดยอดไปเลย ไข่ต้มหนึ่งฟองใหญ่ๆนะ เต็มมาก ดีอ่ะ ไข่ต้มดีมาก เส้นดีซุปดี ป๊าป๊าช่วยเอาเส้นไม่ได้ แม่ตักเลย จ้วงเลย เส้นอร่อยอ่ะแต่เส้นอร่อยมาก เส้นแบบที่ป๊าชอบเลย จริงๆป๊าน่าจะสั่งเมนูนี้รู้เปล่า เพราะว่า น้ำซุปมันเย็น ไม่ต้องเป่า
แล้วเราก็กลับมาถึงที่พักเราจนได้
ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มญี่ปุ่นแล้วแต่ว่า <laughs> คนยังเยอะอยู่เลย ประชากรหนาแน่นมาก ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใส่ชุดทำงานนะคะ เขาก็ ทำงานกันเต็มเวลาจริงๆนะคะ ยามค่ำคืน ผู้คน ยังขวักไขว่อยู่ พรุ่งนี้จะเดินทางจาก ที่อิเคบุคุโระเนี่ยโตเกียวไปที่โอซาก้าต่อ ก็จะนั่งชินคันเซ็นนะคะ ถึงโรงแรมแล้วแล้วไงพรุ่งนี้มาเจอกันมาลุยกันอีกทีนึงค่ะอยู่อีก4 วัน จะสนุกสนานแค่ไหนติดตามมันต่อโอเคสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ